เรามีประธานสภา ประธานสภา ประธานสภา เรามีรองประธานสภา รองประธานสภา รองประธานสภา เรามีนายกรัฐมนตรี เรามีรองนายกรัฐมนตรีอีก3คน เรามีกระทรวงคมนาคม เรามีกระทรวงสาธารณสุข เราดูแลเรื่องความมั่นคง เรามีเราควรจะโฟกัสเรื่องเหล่านี้ไหม แทนที่จะโฟกัสว่าคนอื่นเขามีอะไร พรรคอื่นเขาได้อะไร สสพรรคอื่นเขามีอะไรบ้าง ฝรั่งเขามีสุภาษิตอันหนึ่งว่า สนามหญ้าที่อยู่อีกข้างหนึ่งของรั้วมองเผินๆไปอ่ะมันเขียวกว่าบ้านเราตลอดเวลา หญ้าบ้านเราเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราเราก็รู้ อาจจะไม่ดูเผินๆแล้วมันไม่เขียวเท่าเขา แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าหลุมบ่อตรงไหนมันมีมูลสุนัขบ้างเราจะไม่ไปเหยียบ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเรามองเผินๆไปอ่ะอีกบ้านหนึ่งอ่ะมันสนามมันเขียวกว่าแหมน่าไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอลจังเลยนะน่าไปนอนเกลือกกลิ้งจังรู้หรือเปล่าว่าข้างใต้มันมีอะไรบ้าง เคยคิดบ้างไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยสนามหญ้าบ้านเราอาจจะไม่เขียวเท่าเขา แต่เรามีปุ๋ย เรามีน้ำเรามีรถตัดที่ดีกว่า แทนที่มัวแต่มองไปเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ไหม เอาน้ำมาลดเอาปุ๋ยมาเทมาแซะหญ้าให้หมูมาตัดหญ้าช่วยกันทุกคน เพื่อให้สนามหญ้าบ้านเราเขียวขจีกับเขาได้ไหมครับ